ช่วงที่ 2 ของรายการ SET Navigator นะครับช่วงนี้เรามาพูดคุยกันกับมุมมองของผู้จัดการกองทุนแล้วก็นักลงทุนสถาบันกันบ้างครับว่าจะมีคำแนะนำด้านการลงทุนในตอนนี้ยังไงบ้างนะครับวันนี้มาพูดคุยกันกับคุณเอ็ม มทินา วัชรวราทรนะครับ Head of Investment Strategy จากบลจ.กสิกรไทยครับสวัสดีครับพี่เอ็มครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
คุณปั๊บสวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ
ครับวันนี้ดูเหมือนว่าจะมีข่าวดีนะครับหลายเรื่องเลยทีเดียวโดยเฉพาะอย่างยิ่งในต่างประเทศเนี่ยตอนนี้เหตุการณ์ Government Shutdown ก็ดูเหมือนว่าจะใกล้คลี่คลายเข้าไปทุกทีแล้วหลังจากที่สวนะครับสนับสนุนผ่านร่างกฎหมายได้แล้วเดี๋ยวต้องไปคุยกันต่อในฝั่งของสสแล้วก็จะนำไปสู่กระบวนการผลักดันกฎหมายอย่างเป็นรูปธรรมนะครับซึ่งตอนนี้ตลาดหุ้นในต่างประเทศเนี่ยก็ตอบรับนะครับมีมุมมองเป็นบวกมีมุมมองที่ดีขึ้นท่ามกลางกระแสข่าวนะครับทั้งเรื่องของการเจรจาที่บรรลุมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วแล้วก็ความคาดหวังนะครับเรื่องของการประกาศผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่แบบนี้ครับพี่เอ็มมีมุมมองแล้วคำแนะนำเรื่องการลงทุนยังไงครับ
จริงๆ สุดท้าย government shutdown ก็เป็นอีก ตอนแรกเราก็คิดว่ามันเป็นความเสี่ยงเนาะคุณปั๊บเพราะว่าดำเนินการปิดหน่วยงาน
ครับ
ราชการมาแล้ว 40 วัน ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยมันจะไม่ได้ยาวนานขนาดนี้ แล้วหนึ่งใน catalyst ที่เราเห็นนะคะคุณปั๊บก็คือว่าถ้ามันมีการปิดหน่วยงานอะไรที่เป็นใจความสำคัญกับระบบเศรษฐกิจละ อย่างเช่นการบังคับหอบังคับการบิน การควบคุมการบินใช่ไหมคะ แล้วก็ต้องทำให้มีหลาย ๆ สายการบินเนี่ยต้องยกเลิกเที่ยวบิน อันนี้มันเริ่ม กระทบกับประชาชนนะคะ นอกจากที่จะกระทบกับพนักงานในหน่วยงานรัฐเกือบ 1 ล้านคนแล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อเช้าเราก็เลยได้เห็นเหมือนที่คุณปั๊บบอกเลยว่าตลาดหุ้นเอเชียเนี่ยปรับตัวขึ้นโดยเฉพาะนิเคอินะคะที่สามารถกลับมายืนอยู่ที่ดัชนี
ครับ
50,000 จุดได้นะคะ แล้วก็จริงๆแล้วใจความที่เขาสามารถเจรจากันได้เมื่อคืนเนี่ยจริงแล้วเนี่ย คือเขาบอกว่าจะสามารถให้หน่วยงานรัฐเนี่ยมา สามารถทำงานได้ แต่ว่าต้องมีการเจรจากันอีกครั้งในสิ้นเดือนมกราคมนะคะ คือเป็นการตอนนี้สวเนี่ยเห็นชอบข้อตกลงแค่เบื้องต้นนะคะ ให้ยุติการปิดหน่วยงานของรัฐบาลนะคะ แล้วก็สามารถให้หน่วยงานของรัฐบาลเนี่ยกลับมาดำเนินการได้จนถึงแค่สิ้นมกราคมนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นตอนเดี๋ยวสิ้นมกราคมเราก็ต้องมาดูกันใหม่ว่าจะมีการเจรจาหรือเปล่า ซึ่งฝั่งเดโมแครตเนี่ยเขาบอกว่าเขาต้องการที่จะให้รัฐบาลเนี่ยขยายสิทธินะคะของตัวโอบามาแคร์ซึ่งกำลังจะหมดอายุนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยหลังจากที่ government shutdown เปิดนะคะสิ้นสุดนะคะ เราก็หวังว่าเราจะได้เห็นข้อมูลทางเรื่องเศรษฐกิจที่เรารอคอยกันมาคุณปั๊บไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเฟ้อนะคะ
ครับ
แล้วก็เรื่อง non farm payroll ตัวเลขตลาดแรงงานเนี่ยเราไม่ได้เห็นมาเป็น2 เดือนแล้วนะคะ
ครับ
เราก็ ต้องพึ่งพาตัวเลขจากที่อื่น อย่างเช่น ถ้าสมมติว่าเราไม่มีตัวเลข non farm เราก็ต้องดูพวกตลาดแรงงานอื่นๆ เช่น ADP ซึ่งพอไม่มีตัวเลขที่มาจากหน่วยงานภาครัฐอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ไปดู ADP PMI ADP เนี่ยประกาศออกมาว่ายังมีการจ้างงานในภาคเอกชนเพิ่มขึ้น 42,000 ตำแหน่ง ซึ่งมันเป็นการฟื้นขึ้นจากเดือนกันยายนที่ตอนนั้นเนี่ยเขาบอกว่าการจ้างงานของภาคเอกชนเนี่ยลดลงเกือบ 30,000 ตำแหน่ง
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ดูเหมือนกับว่าตลาดแรงงานของอเมริกาเนี่ยจะอ่อนแอลงแต่ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะคะ ก็คือมีการจ้างงานที่ลดลงแต่ว่าถือว่าไม่ได้แย่จนถึงขั้นว่าเฟดจะต้องรีบลดดอกเบี้ยนะคะ ส่วนเราไปดูตัว initial jobless claim เนี่ยจำนวนการขอรับสวัสดิการการว่างงานนะคะ ก็ยังทรงๆอยู่ที่ประมาณ 220,000 ตำแหน่งค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าดูจากการจ้างงานภาคเอกชน ดูจาก initial jobless claim เนี่ยก็จะเห็นว่าตอนนี้ตลาดแรงงานของอเมริกาแน่นอนไม่ได้ร้อนแรงนะคะกำลังชะลอตัวลง
ครับ
แต่ว่าไม่ใช่อยู่ในจุดที่เรากังวลมากนักค่ะ
ครับถ้าไปดูกันครับเรื่องที่ตลาดเฝ้ารอแล้วก็คิดว่าเป็นเรื่องสำคัญมากอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของการลดดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐโดยการประชุมก่อนหน้านี้เนี่ยประธานเฟดก็เพิ่งจะพูดไปนะครับว่าการประชุมในเดือนธันวาคมยังคงมีความไม่ชัดเจนมีความไม่แน่นอนอยู่นะครับก็อย่าเพิ่งรีบมั่นใจตอนนี้ยังเร็วเกินไปที่จะบอกว่าจะเห็นการลดดอกเบี้ยแน่ๆในเดือนธันวาคมมุมมองตลาดก็เปลี่ยนไปด้วยนะครับซึ่งเรื่องนี้อาจจะเป็นตัวเรื่องที่สำคัญต่อทิศทางนะครับเรื่องของการลงทุนต่อไปตั้งแต่จากนี้ด้วยนะครับพี่เอ็มมีมุมมองยังไงกับเรื่องของการลดดอกเบี้ยครับ
คือเรายังมองว่าเดือนธันวาคมเนี่ยมีโอกาสลดดอกเบี้ยได้อีกหนึ่งครั้ง
ครับ
ซึ่งตอนนี้ค่ะคุณปั๊บตลาดเนี่ยก็ price in เข้าไปประมาณ 60% ว่าจะสามารถลดดอกเบี้ยได้ ซึ่งถ้าสมมติว่าเงินเฟ้อเป็นไปในทิศทางนี้ก็คืออยู่ต่ำกว่า 3% เนี่ยเราก็มองว่าเฟดเนี่ยน่าจะสามารถลดดอกเบี้ยได้ครั้งหนึ่งในที่เหลือนะคะอีกแล้วก็ปีหน้านะคะอีกประมาณ 2-3 ครั้ง ซึ่งจะทำให้ตัวดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 3% ในสิ้นปี
ครับ
2026 นะคะ ซึ่งถ้าสมมติว่าเราไปดูวัฏจักรการลดดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยทุกครั้งที่เฟดลดดอกเบี้ยเนี่ยมันจะดีต่อสินทรัพย์ที่เป็นสินทรัพย์ พวกทั้งหุ้นแล้วก็บอนด์แล้วก็ทองพวก REIT ต่างๆก็มาเช่นเดียวกันใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นขาที่เฟดลดดอกเบี้ยเนี่ยมันก็จะเอื้ออำนวยให้กับสินทรัพย์เหล่านี้ สามารถปรับตัวขึ้นได้นะคะ นอกจากว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยเขายังยุติการทำ QT ซึ่งมันก็จะดีกับตลาดหุ้นนะคะแล้วก็ดีกับระบบสภาพคล่องภายในระบบการเงินเช่นเดียวกัน เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยถึงแม้ว่าเฟดบอกว่าอัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ 3.75 ถึง 4 นะ แต่กลายเป็นว่าดอกเบี้ยที่อยู่ในตลาดจริงเนี่ยกลายเป็นว่ามี squeeze ก็คือดอกเบี้ยปรับตัวขึ้นเนื่องจากสภาพคล่องไม่เพียงพอนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เฟดเขาเลยยุติการทำ QT ก็ลดแรงกดดันให้กับระบบการเงินแล้วก็สภาพคล่องภายในระบบด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างที่จะเอื้ออำนวยให้กับการลงทุนอยู่เหมือนกันค่ะคุณปั๊บ
ครับเพราะฉะนั้นครับคำแนะนำการลงทุนครับพี่เอ็มจะแนะนำนักลงทุนในตอนนี้ยังไงบ้างครับ
คือตอนนี้เนี่ยเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยถ้าคุณปั๊บไปดูเนี่ยนะ ดูจาก earnings นะคะจะเห็นว่า earnings ที่เป็นฝั่งเทคโนโลยีฝั่ง AI เนี่ยก็ยังคงแข็งแกร่ง
ครับ
แต่ earnings ที่สะท้อนพฤติกรรมของผู้บริโภค สะท้อนการใช้จ่ายของผู้บริโภคเนี่ยปรากฏว่าอ่อนแอลงอย่างมีนัยสำคัญ ถ้าเราไปดูพวก earnings ของร้านค้าปลีก อย่างเช่น Target หรือว่าร้านอาหารที่เป็นร้านอาหารยอดนิยม อย่างเช่น Chipotle นะคะหรือว่าคู่แข่งของเขาที่ชื่อ Cava ที่เป็นอาหารพวกเมดิเตอร์เรเนียนเนี่ยก็ปรากฏว่าตอนนี้เขารายงานยอดขายออกมาแบบลดลงอย่างมาก แล้วก็มีการปรับประมาณการลงอีกคุณปั๊บเพราะว่าเขามองว่าตอนนี้ Gen Z แล้วก็ ผู้บริโภคที่เป็นวัยรุ่นหน่อยเนี่ยลดกำลังการซื้อนะคะค่าจ้างเติบโตไม่เพียงพอกับค่าครองชีพที่แพงขึ้น เพราะฉะนั้น
ครับ
ฝั่งเศรษฐกิจของอเมริกาตอนนี้มันก็เลยกลายเป็น K-shape recovery นะคะ ฝั่ง AI ยังไปได้ดีหุ้นเทคที่ประกาศออกมาเนี่ยกำไรเติบโต 2-3 เท่าเมื่อเทียบกับบริษัทที่ไม่ใช่หุ้นเทคนะคะแล้วก็ยังเป็นบริษัทเทคกับ AI ที่ยังสร้างกำไรให้กับ S&P นะคะ ทีนี้ถามว่าเราควรที่จะลงทุนหุ้นเทคต่อเลยหรือเปล่านะคะ อย่างที่เราทราบกันว่าตอนนี้ความกระจุกตัวของบริษัทเทคเนี่ยสมมติ 10 ตัวแรกของหุ้นเทคเนี่ยมันคิดเป็น 40% ของ S&P เลยคุณปั๊บ นั่นก็แปลว่าอะไร แปลว่าถ้าสมมติว่าคุณคิดว่าคุณซื้อ S&P 500 เป็นการกระจายความเสี่ยง จริงๆแล้วเงิน 40% ของท่านเนี่ยกำลังเอาไปลงทุนในหุ้น 10 ตัวแรกอยู่ดี
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้น call to action แล้วก็คำแนะนำของเอมเนี่ย เอมก็คิดว่าถ้าสมมติว่าท่านใดที่มีหุ้นอเมริกาอยู่แล้ว เอมคิดว่าตอนนี้ที่มีคำเตือนเรื่องฟองสบู่ AI นะ แต่ว่าเรามองว่า AI เนี่ยยังเพิ่งเริ่มต้นขึ้นเท่านั้นเอง
ครับ
นะคะ ปกติแล้วเนี่ยตลาดกระทิงเนี่ยสามารถอยู่กับเราได้ 60 เดือน
อืม
นั้นก็เฉลี่ยประมาณ 5 ปี แต่ตอนนี้ตลาดกระทิงในรอบปัจจุบันเนี่ยเพิ่งเริ่มต้นขึ้นประมาณ 3 ปีนะคะ เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่ตลาดกระทิงนี้จะไปได้ต่อ แล้วก็เราก็มองว่า AI เทคโนโลยียังเพิ่งเริ่มต้นขึ้น แต่แน่นอนเวลาถ้าสมมติว่ามีเงินใหม่ลงทุนใหม่ก็อาจจะต้องกระจายไปหาบริษัทที่ได้รับประโยชน์จากการใช้ AI ไม่ใช่บริษัทที่เป็น AI ต้นน้ำอย่างที่เคยเล่นมา อย่างที่บริษัทที่ปรับตัวขึ้นที่ผ่านมาโดยตรงนะคะ เพราะฉะนั้น ท่านที่มี หุ้น tech เยอะๆอยู่แล้ว เอ็มคิดว่าสามารถชะลอได้
ครับ
แต่ว่าไม่ได้ต้องกลัวไม่ได้ต้องรีบขายทิ้ง เพราะว่าเราไม่ได้มองว่าAI จะมี bubble ณตอนนี้ ส่วนท่านที่ไม่ได้มีหุ้น tech หรือว่ามีหุ้นอเมริกาน้อยอยู่นะคะ เราสามารถกระจายความเสี่ยงไปหาบริษัทที่เขากำลังจะได้รับประโยชน์จากการมาของ AI ได้คุณปั๊บ แล้วนอกจากนี้มันยังมีประเทศอื่น
ครับ
ๆ ที่เขาได้ประโยชน์จากการมาของ AI อย่างเช่น ไต้หวันเกาหลีใช่ไหมคะ พวกบริษัทเอเชีย เทคโนโลยีในเอเชียต่างๆ ก็สามารถได้ประโยชน์จากการมาของ AI เช่นเดียวกันนะคะ สามารถกระจายความเสี่ยงออกได้ แล้วก็สุดท้ายเนี่ย เอ็มคิดว่าณตอนนี้ที่ 10 ปี US Treasury ตราสารหนี้นะคะ อยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงประมาณ 4%นะคะ สามารถใช้จังหวะนี้เข้าซื้อนะคะ เข้าเพิ่มกองทุนที่เกี่ยวกับตราสารหนี้โลกได้ เพราะว่าถ้ามองไปปีหน้าเศรษฐกิจชะลอตัวลง มีโอกาสที่ตลาดแรงงานจะชะลอมากกว่านี้นะคะ
ครับ
แล้วก็เฟดเนี่ยมีแนวโน้ม cut ดอกเบี้ยต่อ เพราะฉะนั้นการที่เราล็อกยิวที่อยู่ในระดับสูงๆได้นะคะ แล้วก็ได้ price return จากการที่ยิวค่อยๆ ปรับลงมา เอ็มคิดว่าตราสารหนี้เป็นส่วนที่น่าสนใจในการลงทุนณตอนนี้ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สรุปคำแนะนำก็คือหุ้นสหรัฐนะครับโดยเฉพาะยิ่งหุ้นเทคโนโลยีหุ้น AI ดูจากความน่าสนใจแล้วเนี่ยยังสามารถลงทุนได้ถ้าเกิดมีเงินอยู่แล้วลงทุนไปแล้วซื้อไปแล้วยังถือต่อถ้าเกิดมีเงินใหม่ก็ทยอยเข้าไปใส่ทยอยเข้าไปสะสมได้อีกฝั่งหนึ่งคือตราสารหนี้นะครับก็จังหวะนี้เป็นจังหวะที่ดีที่นักลงทุนจะสามารถล็อกยิวนะครับผลตอบแทนเพื่อที่จะคาดหวังปีหน้าเนี่ยพอยิวลงมาราคาตราสารหนี้จะปรับตัวขึ้นมาก็จะได้ประโยชน์จากการลงทุนในลักษณะนี้ด้วยนะครับ ครับทีนี้
ได้เลยค่ะ
การปรับพอร์ตการลงทุนบ้างครับหลายคนกังวลว่าตอนนี้ราคาขึ้นมาสูงแล้วมีกำไรกันเยอะแล้วนะครับ เราจะมีวิธีในการบริหารพอร์ตการลงทุนยังไงครับในช่วงที่สินทรัพย์ต่างๆมันปรับตัวขึ้นมาร้อนแรงแบบนี้ครับ
จริงๆก็ต้องดูความกระจุกตัวของพอร์ตของนักลงทุนแหละคุณปั๊บว่าตอนนี้ถ้าสมมติว่าในพอร์ตเราเนี่ยมีหุ้น
ครับ
tech 100%หรือเปล่า อันนี้ก็ต้อง rebalance ใช่ไหมคะแล้วเอ็มก็คิดว่าหลักการมันก็กลับมาเหมือนเดิมว่าอยู่ใน
ครับ
core satellite ถ้าสมมุติว่าหุ้น tech ที่มันขึ้นมาปีนี้ 20-30% แล้วมันทำให้น้ำหนักของบริษัท tech ของอเมริกาของท่านเนี่ยมีเพิ่มขึ้นจนเกิน 10-15% เอ็มคิดว่าสามารถพิจารณา take profit แล้วก็เอาไปลงทุนในส่วนบริษัทอื่นๆที่เอ็มพูดถึงว่าได้รับประโยชน์จาก AI แต่ว่าอาจจะไม่ใช่ tech ต้นน้ำโดยตรงก็เป็นไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืม rebalance แล้วก็ยึดหลักตัว core satellite ตัว core เนี่ยเอาไปลงทุนในพวกกองทุนที่เป็น multi asset หรือว่ากองทุนที่ ลงทุนหลากหลายสินทรัพย์ ซึ่งในนั้นก็จะมีพันธบัตรอยู่แล้วใช่ไหมคะ แล้วในนั้นก็จะมีการกระจายความเสี่ยงอยู่แล้วหลากหลายประเทศนะคะ
ครับ
แล้วก็ ลองจำกัด พวกประเทศที่ค่อนข้างที่จะเป็น high growth แล้วก็เสี่ยงสูงนะคะ อยู่ในส่วนของ Satellite ซึ่งถ้าสมมติว่าบางทีท่านที่มีประเทศที่ high growth มากๆ เอ็มคิดว่านะ อย่างเช่นเวียดนาม อย่างเช่นจีนที่ปีนี้ปรับตัวขึ้นมา 30% เอ็มก็คิดว่ามันก็จะทำให้พอร์ตของท่านเนี่ยค่อนข้างที่จะเบ้ไปทางนั้น ก็สามารถพิจารณา take profit ออกมาก่อนได้ แล้วก็อาจจะเอาไปหลบในตราสารหนี้ก็เป็นไปได้ค่ะ
ครับถ้าหากว่าจะจัดพอร์ตครับโดยยึดตามโมเดลที่พี่เอมเล่าให้ฟังนะครับโดยใช้กองทุนของบลจ.กสิกรไทยครับรายชื่อกองทุนหรือว่ากองทุนที่แนะนำเนี่ยที่จะตอบโจทย์การจัดพอร์ตนะครับทั้ง Core Satellite เนี่ยตอนนี้มีกองทุนไหนบ้างเผื่อนักลงทุนเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมในการลงทุนต่อนะครับ
ส่วน Core Port เนี่ยนะคะ สามารถลงทุนในกองทุน Multi Asset ที่ชื่อ Wealth Plus
ครับ
ได้นะคะ แล้วนักลงทุนก็ลองประเมินว่าท่านมีความรับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหน ถ้าท่านรับความเสี่ยงได้มากก็สามารถลงทุนในตัว Wealth Plus ที่เสี่ยงสูงได้ หรือว่าท่านใดที่มีระยะเวลาการลงทุนน้อยนะ เสี่ยงค่อนข้างที่จะต่ำแล้วนะ ท่านก็ต้องลงทุนในตัว Wealth Plus ที่ มีบอนด์เยอะหน่อยนะคะก็สามารถลงทุนเลือกตามความเสี่ยงได้แบบนี้นะคะ
ครับ
อันนี้คือฝั่งที่เป็น Core Port นะคะ ส่วน Satellite เนี่ยเรามองว่าประเทศที่สามารถยังสร้างความเติบโต บริษัทยังมีบริษัทที่มีคุณภาพ แล้วก็มีความสามารถในการทำกำไรได้ อย่างเช่นอเมริกา อินเดีย จีนนะคะ แล้วก็เวียดนาม ประเทศเหล่านี้สามารถเข้าไปอยู่ในส่วน Satellite ได้เลย แต่ว่าเหมือนที่เอ็มบอกว่าบางทีที่หุ้นมันปรับขึ้นมาเยอะๆ มันก็อาจจะทำให้พอร์ตเราแบบบางทีมีแต่หุ้นจีน มีแต่หุ้น tech ใช่ไหมคะ
ครับ
ก็อาจจะพิจารณา rebalance ลงมา แล้วก็ไปเลือกลงทุนในประเทศที่มันอาจจะยังไม่ได้ปรับตัวขึ้นมาก เอ็มยกตัวอย่างนะ อย่างเช่นอินเดีย
อืม
อินเดียเนี่ยเป็นประเทศหนึ่งที่จริงๆ มองระยะยาวแล้วเนี่ย growth potential สูงมากแต่ว่าปีนี้อินเดีย
ครับ
underperform หุ้นโลก เพราะว่าเขาไม่ได้มีบริษัท tech แล้วก็ AI นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาโดนภาษีนำเข้าจากประธานาธิบดีทรัมป์ไปถึง 50% นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้อินเดียเนี่ยพอจริงๆแล้วเป็นประเทศที่เศรษฐกิจเติบโตสูงที่สุดในเอเชีย แล้ว earning ก็ยังดีแต่ถูกลงโทษด้วยการเพราะว่าเราไม่มี tech ไม่มี AI แล้วก็ policy ไม่สนับสนุนไม่เอื้อกับหุ้นอินเดียใช่ไหมคะ อย่างเงี้ยค่ะหุ้นอินเดียก็เลยไม่ได้ปรับตัวขึ้นร้อนแรงเหมือนเกาหลีแล้วก็ไต้หวันนะคะ แล้วก็บางบริษัทในญี่ปุ่นที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีนะคะ ก็อาจจะพิจารณาถ้าท่านใดมีเกาหลีเยอะแล้ว มีบริษัท tech เยอะแล้วนะคะ ก็อาจจะพิจารณา trim ออกมาบ้าง แล้วก็ไปลงทุนในประเทศที่แบบเนี้ยค่ะ ที่ long term ดี แต่สั้นๆ อาจจะเจอปัจจัยที่กดดันนะคะ ลองทำแบบนี้ดูก็ได้ค่ะ
ครับ ในฝั่งของสินทรัพย์ทางเลือกบ้างครับอย่างทองคำเนี่ยช่วงนี้ราคาทองคำก็ยังทรงๆอยู่นะครับหลังจากปรับตัวลงมาก่อนหน้านี้คำแนะนำที่มีต่อสินทรัพย์ทางเลือกเรามองยังไงบ้างครับ
จริงๆในระยะยาวเนี่ยปัจจัยที่เป็นบวกต่อทองคำเนี่ยยังเอื้ออำนวยให้กับราคาทองคำที่จะสามารถปรับตัวขึ้นได้นะคุณปั๊บ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นดอลลาร์นะคะทิศทางดอลลาร์ค่าเงินที่มีแนวโน้มยังคงอ่อนลงนะคะตัว real yield นะคะอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงนะคะก็กำลังจะปรับลดลงเพราะว่าเฟดก็กำลังจะลดดอกเบี้ยนะคะปัจจัยเหล่านี้ก็กำลังเอื้อหนุนให้ทองคำเนี่ยปรับตัวขึ้นนะคะแต่ยังไงก็ตามเนี่ยจริงๆในปีนี้เนี่ยที่คนบอกว่าธนาคารกลางเป็นคนเข้าซื้อคุณปั๊บ
อืม
แต่จริงๆแล้วเราไม่ได้เห็นโฟลว์ที่มีนัยสำคัญว่าธนาคารกลางซื้อเยอะกว่าปกตินะคะเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาแต่จริงๆแล้วอ่ะจะเป็นนักลงทุนรายย่อยแล้วก็
ครับ
ETF มากกว่าที่ซื้อทองในปีนี้มันก็เลยทำให้มีทั้ง ETF leverage ETF แล้วก็การใช้ margin ราคาทองคำก็เลยผันผวนมากแล้วก็ปรับตัวขึ้นรวดเร็วรุนแรงกลายเป็นสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนได้ดีที่สุดในปีนี้ใช่ไหมคะแต่แน่นอนพอมันขึ้นไปเยอะๆเนี่ยแล้วมีคนใช้ leverage เนี่ยเวลาลงมันลงได้เยอะพอสมควรเช่นเดียวกันเอ็มคิดว่าในระยะยาวเนี่ยเราสามารถใช้จังหวะพวกนี้ค่อยๆ เข้าไปสะสมได้เพราะว่า long term เนี่ย factor ที่ support กับทองคำเอ็มคิดว่ายังมีอยู่เยอะเลยค่ะไม่ว่าอย่างเช่นที่เอ็มพูดมาใช่ไหมค่าเงิน DXY Real Yield Geopolitics แล้วก็ความเสี่ยงต่างๆจะเป็นปัจจัยหนุนให้ทองคำเนี่ยเวลาลงก็มีความผันผวนแต่ไม่ได้ลงเยอะแล้วก็ใช้จังหวะเหล่านี้เป็นการเข้าค่อยๆทยอยสะสมเข้าซื้อค่ะ
ครับ ถามถึงเวทครับน้ำหนักต่อตลาดหุ้นไทยบ้างครับตอนนี้เรามีน้ำหนักลงทุนในตลาดหุ้นไทยที่อยากจะแนะนำหรือว่ายังคงเดิมเหมือนเดิมก่อนหน้านี้อยู่ครับ
หุ้นไทยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ค่ะหุ้นไทยเราก็ยังคงน้ำหนักประมาณ 5% ค่ะเพราะว่าเรามองว่าด้วย
ครับ
valuation ที่อยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำแล้วนะคะแล้วก็หุ้นไทยยังเป็นตลาดหุ้นที่ให้ผลตอบแทนในเรื่องของปันผลได้ดีที่สุดในเอเชียนะคะหนึ่งในประเทศที่สามารถให้ปันผลได้ดีที่สุดในเอเชียเพราะฉะนั้นเวลาที่K-Asset เราแนะนำลูกค้าเนี่ยเราก็จะแนะนำเป็นกองที่ปันผลนะคะอย่างของ K-Asset เราชื่อกอง K-Value นะคะแล้วนอกจากหุ้นไทยเนี่ยเราก็มีตัว
ครับ
REIT นะคะซึ่ง REIT กองของ K-Asset เนี่ยชื่อกอง K-Prop I K-Prop I เนี่ยปีนี้เนี่ยทำผลตอบแทนได้ดีถึงแม้ว่าจะลงทุนในทั้งประเทศไทยแล้วก็สิงคโปร์ด้วยแต่ว่าตั้งแต่ต้นปีทำผลตอบแทนได้ประมาณ 10% นะคะแล้วก็เป็นกองที่สามารถทำสร้าง income ให้กับนักลงทุนได้เอ็มคิดว่าปีหน้าเนี่ย ธีมหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือธีมที่นักลงทุนจะพยายามหา income แล้วแหละ เพราะว่าตลาดหุ้นเนี่ยมันปรับตัวขึ้นมา 2-3 ปีติด แล้วก็เป็นการปรับตัวขึ้นที่ค่อนข้างกระจุกตัว เพราะฉะนั้นนักลงทุนเนี่ยจะเริ่มกระจายความเสี่ยงโดยการไปหากองที่มันเป็นคล้ายๆเป็น protect
ครับ
แล้วก็มี income มีปันผลนะคะ เงินต้นไม่ต้องสูงแบบให้ผลตอบแทนที่หวือหวามาก แต่อย่างน้อยมี income เข้ามาตลอด มี income เข้ามาระหว่างทางนะคะ ก็จะเป็นตัว protect ให้กับพอร์ตของนักลงทุนได้ดีค่ะ
ได้ครับวันนี้ขอบพระคุณพี่เอมากเลยนะครับที่เข้ามาแนะนำมุมมองการลงทุนกันนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ